สวัสดีครับ ใครครับก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พอดีว่าเจอกับ app ตัวนี้ที่สามารถเปลี่ยนเสียงชายเป็นหญิง หรือเสียงหญิงเป็นชาย แล้วสามารถส่งไปทางLineได้ มันก็ตลกดีอ่ะ ก็เลยจะมาทดลองใช้ดู ก็ลองดูกันนะครับว่าจะชอบไหม
ก็อย่างที่บอกนะครับว่า app ตัวนี้เนี่ยความสามารถก็ทั้งเปลี่ยนเสียงหญิงเป็นชายหรือชายเป็นหญิง หรือว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นแมวหรือเสียงช้าชิปมังหรืออะไรต่อมีอะไรก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ก็ลองทดลองใช้กันดูแล้วกันนะว่ามันจะเปลี่ยนยังไง ก็อย่างเมื่อกี้นะครับก็คือทำการอัดเสียงใช่ไหมเสร็จแล้วก็กดเล่น
สวัสดีครับ ใครครับก็ไม่ได้เจอกันนานเลย
กดหยุดได้นะครับ แล้วก็สามารถส่งไปที่ทาง Line กดแชร์แล้วก็ส่งไปที่คนอื่น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้ามันมี app ของ Facebook เนี่ยจะสามารถส่งไปทางแชทได้ไหม ก็ส่งไปใช่ไหม
สวัสดีครับ ใครครับก็ไม่ได้เจอกันนาน
ก็บางคนอาจจะเอาไว้แกล้งเพื่อนก็ <laughs> สร้างเฟซเป็นรูปโปรไฟล์อาจจะเป็น ผู้โปรไฟล์ผู้หญิงสวยๆ เสร็จแล้วก็ใช้เสียงผู้หญิง <laughs> ไม่ได้สนับสนุนในทางชั่วร้ายเลย แต่มันก็มีประโยชน์ในการที่แบบว่าสำหรับเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราก็อยากจะแบบว่าพากย์เสียงผู้ชายพากย์การ์ตูนอะไรประมาณนี้เราก็สามารถใช้ app นี้เนี่ยช่วยในการเอาไปตัดต่อพากย์ได้
ถ้าเธอต้องการแล้วก็ ฉันก็จะไม่รังเกียจที่จะเป็นผู้ชายของเธอเพียงแค่คนเดียว เฮ้ย เอามือของแกออกไปให้พ้นจากผู้หญิงของฉันซะ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของ app นี้นะ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือเราไม่สามารถเอาแบบว่าเสียงจากข้างนอกเนี่ยมาแปลงได้ ก็คือเราต้องอัดตอนนั้นสดๆเลย ถ้าสมมุติว่าเราอัดนานๆใช่ป่ะ แล้วจู่ๆ app มันเด้งหรือ app มันหลุดเนี่ย ไอเสียงที่เราอัดไปมันก็จะหาย ก็จัดว่าพอใช้ได้อยู่นะ app เนี้ย ส่วนวิธีการดาวน์โหลดก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะ วิธีการใช้ก็ไม่ได้ยากเลย วิธีการใช้ก็เราก็เลือกเสียง อาจจะเป็นเสียงผู้ชาย <laughs> แต่เนี่ยข้อเสียอย่างหนักเลยก็คือมันชอบเด้งหลุด หรือว่าจะแบบว่าเอาไว้ร้องเพลงก็ได้ แล้วก็ส่งฟังเสียงตัวเอง
ได้เฝ้ามอง ได้ใกล้เธอฉันก็มีความสุข แม้รู้ดี ไม่ได้อยู่ในใจเธอ ใจทำยังไง รักแล้วใจเปลี่ยนยังไง รักของฉันไม่มีที่ไปอยู่กับเธอทั้งใจต่อให้ไม่มีความหวัง เลยใจทำยังไง แม้บางทีต้องเจ็บในใจ อย่างน้อยยังได้เดินข้างกายก็พอใจที่มีความสุขอยู่บนความทุกข์ตัวเองต่อไป
<laughs> ก็จัดว่าพอโอเคนะกับ app นี้ก็หลังจากที่ทดลองใช้มาประมาณ1ชั่วโมง <laughs> ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่สำหรับการติดตามแล้วก็การถามนะครับ ขอบคุณครับ